บุญหลายสายยาวค่ะบุญหยอดหอดเกียวนะบุญย่าพลามีนะคะน้องแน่นกระดกอ่อนนะคะได้มานะคะเสพสองสลองงานนะคะถือว่ามาห่วมกองบุญกองท่านนะคะกองบุญกองกุศลนำคณะเจ้าภาพของเฮาเมื่อนี้นะคะเมื่อนี้นะคะกำหนดการอีหยังเป็นบุญอย่างงานหยังนะคะอีพออีเมผู้ที่มาเมื่อนี้ก็คงสิเข้าใจรับรู้รับทราบกันอยู่แล้วนะคะเมื่อนี้กำหนดการนะคะทำบุญนะคะอุทิศส่วนกุศลนะคะไปหาคุณแม่สมควรจันทศรีนะคะผู้ที่ลมเสียหายตายเสียจากผู้ที่ละปรโลกเบื้องนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านะคะดับปันมาปล่อยย่างนะคะนั่นก็คือคุณแม่นะคะสมควรจันทศรีสาธุเด้อนะคะยี่แม่ท่านได้ยินเสียงห้องเสียงล่ำนะคะของลูกสาวมื้อนี้นะคะคุณแม่สมควรจันทศรีมื้อนี้นะประวัติอยู่แห่งหนตำบลใดลงมาฟังลูกฟังเต่านะคะลองล่ำอยู่มวลน้ำพี่น้องนะคะจนเลิกจนแล้วมื้อนี้นะคะมาเอากองบุญกองกุศลมื้อนี้จังกลับคืนสู่สวงสวรรค์เด้อแม่เด้อ ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยค่ะ ทีมงานคุณภาพโอ้โหขอบคุณคนสวยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะเพื่อเป็นเกียรติให้กับทางทีมงานเจ้าภาพของเฮามานี่ขอเสียงปรบมือดังๆทีมงานเจ้าภาพ จ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อสุดหล่อคุณพ่อดำรงเด้อนะคะขอบคุณทีมงานเจ้าภาพขอบคุณนับพก หอดแน่ก็อดเอาเนาะแม่เนาะหอดแน่ก็อดเอาอยู่มวนน้ำกันคือเก่า ละสาธุเด้อ ละท่านเจ้าภาพค่ะ ละแสนยินดีปาปื้มท่านได้ก่อกองบุญ เป็นกุศลผลทานอันใหญ่หลวงในวัน นี้ ละพี่น้องมาห้อมเต้าเอาบุญอันยิ่งใหญ่ สารทานส่งให้สารทานส่งให้ผู้ตายแล้วได้รับเอา ด้วยผลบุญของหมู่เจ้าเจ้าภาพใหญ่ผู้ใจถึง ละทำท่านไปขอให้มีผลลัพธ์ตอบสนองในตัวเจ้า ด้วยผลบุญ บารมีที่ท่านก่อ จงรวยต่อกิ่งการบ้านสวัย ที่ประสงค์จำนองสิ่งอันใด ขอให้ได้ร่ำรวยทางเงิน ทอง ขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกกว้างจงชี้ทางให้สว่างและสวัย ท่านเจ้าภาพทุกๆคนจงภูมิใจ อีกต่อไป จะมีสุขทุกไม่ เจอ ขอให้ท่านถูกรางวัลอันสูงส่งสาธุเอาให้ถึงรางวัลเด้อแม่เด้อสาธุ ขอบคุณค่ะขอบคุณพัดลมขอบคุณเบื้องหลังความเย็นด้วยนะคะขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะ โอ้คือละบาทเนี่ย ขอให้ท่านถูกรางวัลอันสูงส่งทั้งเงินผงเงินทองอย่าได้มี พรได้เลิศสิ่งประเสริฐขอให้มี สิ่งที่ดีสิ่งที่งามตามติด มา และน้องเน้นขออวยพรท่านทั้งเจ้าภาพและแฟนๆให้ถูกรางวัลที่ หนึ่ง ความดีงามมันเลิศเส ให้ถึงเจ้า ทุก ทุกคน จะลันดา โอ้ ยโอ้ยนาโอ้ยนอ นั่นละนา นั่นละนา พรใดที่ว่าล้ำคำใดที่ว่าเลิศจงบังเกิดแก่พี่น้องชาวบ้านน้องกุ้งเฮาสุขุสุคนค่ะ